สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 มีนาคม 2563 กันนะครับ วันนี้ SET Index นะครับปิดตลาดไปที่ 1,091.96 จุดนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมา 11.93 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 1.1% นะครับ มูลค่าการซื้อขายนะครับ วันนี้อยู่ที่ประมาณ 62,000 ล้านบาทครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าช่วงเช้านะครับ เป็นการแกว่งตัวผันผวนในกรอบกว้างนะครับผมตอนช่วงแรกก็ติดลบนะแล้วก็ ขึ้นมาบวกได้เยอะนะครับผมแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ แต่พอมาช่วง บ่ายๆนะครับผมก็เป็นการแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆซึมตัวนะครับผมมีปรับขึ้นบ้างปรับลงบ้างนะครับ ก็สุดท้ายก็ปิดบวกไปประมาณ 11 จุดด้วยกันนะครับ ก็แรงหนุนนะฮะที่ยังทำให้ตลาดในวันนี้ยังบวกได้อยู่นะครับ ก็ ยังคงเป็นประเด็นต่างประเทศนะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่วุฒิสภาสหรัฐนั้นนะครับ ก็มีเรื่องของการอนุมัตินะครับ มาตรการเยียวยาให้กับประชาชนชาวอเมริกันนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นวงเงินประมาณ 2 ล้านล้านเหรียญนะครับผมซึ่งก็ผ่านความเห็นชอบตรงนี้ไปแล้วนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการนำเสนอให้กับทางด้านของ สภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่าสสของสหรัฐเนี่ยนะไปพิจารณากันนะครับ ก็น่าจะมีการพิจารณากันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งนะครับให้กับทางด้านของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ลงนามกันต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าเป็นประเด็นที่มาหนุนทางด้านของ ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ในวันนี้ให้ยังคงปรับกันขึ้นได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของสถานการณ์นะครับ เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในบ้านเรานะครับ วันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีก 111 รายด้วยกันนะครับ สะสมเนี่ยก็ทะลุพันแล้วนะครับ 1,045 รายด้วยกันนะฮะซึ่งสิ่งที่น่าห่วงนะครับก็คือเรื่องของการแพร่กระจายนะครับในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ ติดกันด้วยนะครับของ คนในครอบครัวนั่นเองนะครับ ผมก็ถือว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่สำหรับบ้านเรานั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม การเงินนะครับ หลักๆก็ยังคงไหลเข้าในหุ้นแบมนะครับ กลุ่มพลังงานครับไหลเข้าในหุ้นปตท.นะครับ กลุ่มธนาคารวันนี้ก็ไหลเข้าใน SCB นะครับ KBank แล้วก็ KTB ครับค้าปลีกนะครับไหลเข้าใน CPALL นะครับขนส่งไหลเข้าใน AOT แล้วก็ BEM นะครับแล้วก็กลุ่มการแพทย์นะครับ วันนี้ มีเม็ดเงินไหลเข้าในหุ้น BH นะครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับ เป็นทางด้านของกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็ ไหลออกจากหุ้น SCC นั่นเองครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของหุ้นที่ ฟื้นตัวขึ้นนะครับหลังจาก ช่วงก่อนหน้าก็ลงไปแรงนะครับผม ก็ มีปัจจัยลบมาจากเรื่องของการปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวนะก็หลายหุ้นที่ลงไปตั้งแต่ตอนช่วงของต้นสัปดาห์เนี่ยวันนี้ก็ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่นทางด้านของ CRC นะครับวันนี้ก็ยังบวกต่อนะฮะขึ้นไปอีก 9.96% ด้วยกันนะครับ Mint นะครับวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา 12.06% นะครับแล้วก็ Centel นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา 6.67% ครับ ส่วนหุ้นเช่าซื้อ leasing นะครับแล้วก็บัตรเครดิตนะวันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับหลังจาก2วันก่อนหน้าก็ลงไปฟลอร์นะครับก็ ประเมินนะครับว่าทางด้านของตัว ผลกระทบนะครับจากปัจจัยลบที่อาจจะต้องมีการช่วยเหลือทางของผู้กู้นะครับที่ได้รับผลกระทบนั้นก็น่าจะสะท้อนผ่านการปรับลงของราคาหุ้นเนี่ยไปค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะครับก็อย่างวันนี้ก็จะเห็นทางด้านของตัว MTC นะครับก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ 8.73% นะครับสวัสด์บวกเพิ่มขึ้นมา 11.64% นะครับแล้วก็ทางด้านของ BFIT นะครับ บวกเพิ่มขึ้นมานะครับ 6.33% ด้วยกันครับ ทางด้านของหุ้นที่ ปรับลงแรงนะครับแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของหุ้น BH นั่นเองนะครับผม ซึ่งทางด้านของหุ้น BH นะครับที่วันนี้เนี่ยนะครับมีการปรับลงไปแรงนะครับบางช่วงเนี่ยลงไป ติดฟลอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับก็ เป็นผลมาจากที่ทางด้านของตัว BDMS นั้นแจ้งนะฮะยกเลิกการประชุม AGM นะครับ แล้วก็วาระการประชุมทั้งหมดรวมถึงเรื่องของการทำ เรียกได้ว่าทำ tender offer แบบสมัครใจด้วยนะครับในหุ้น BH นั่นเองนะฮะก็ เป็นเรื่องของความกังวลโควิด -19 ด้วยนั่นแหละฮะที่ก็ ยกเลิกเรื่องของการประชุมตรงนี้ไปนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะ ทางด้านของตัว BDMS เองเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีประชุมในวันไหนนะครับจะ กำหนดให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นสาเหตุให้ทางด้านของหุ้น BH ในวันนี้ก็ ลงไปแรงนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ TU นะครับ TU วันนี้ก็ติดลบไปนะครับ 11.76% นะครับผมวันนี้นะฮะก็ เรื่องมาจากความกังวลนะครับว่าทางด้านของธุรกิจนะครับRed Lobster นะซึ่งก็ มีสาขานะครับอยู่ใน อเมริกานะครับอาจจะต้องมีการ ปิดทำการกันไปนะครับเป็นการชั่วคราวนะครับปิดสาขากันลงไปนะฮะก็อาจจะฉุดให้ทางด้านของส่วนแบ่งกำไรนะฮะจากบริษัทร่วมทุนนั้นก็ อาจจะมีโอกาสปรับตัวลดลงมานั่นเองนะครับราคาหุ้น TU ในวันนี้ก็เลยลงไปค่อนข้างจะแรงอยู่ทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะฮะหุ้นที่ ขึ้นมา ceiling นะครับหรือว่าลงไปฟลอร์เนี่ยนะก็ดูแล้วน้อยลงไปนะครับผมก็ น่าจะเป็นตัวสะท้อนเหมือนกันนะครับว่าการ ปรับขึ้นแรงๆนะครับตลาดเวียงแรงๆตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็น่าจะ ลดน้อยก็ลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่อาจจะเจอเรื่องของแรงขายนะครับเรื่องของการ take profit กันตามมาหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ 17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับลงเนี่ยเกือบจะทุกตลาดเลยนะครับติดลบไปก็เฉลี่ยประมาณ 2% ด้วยกันนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับ ติดลบไปนะครับประมาณ 1% ทางด้านของ Gold Spot นะครับลดลงไป 0.5% ครับตอนนี้อยู่ที่ 1,610 เหรียญกับอีก 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับลดลงไป 2.4% ครับตอนนี้อยู่ที่ 26 เหรียญกับอีก 70 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้ทรงตัวอยู่แถวๆ 32 บาท 70 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ